สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถไฟขบวนที่ 86 40 และ 255 ครับ ที่สถานีกุยบุรีนะครับ แล้วก็สถานีทับสะแกครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ใน ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ก็เวลา 01:57 น.ครับ ผมมาถึงที่สถานีกุยบุรีครับ เป็นวันที่ 28 ธันวาคมนะครับ ก็เป็นรถด่วนขบวนที่ 86 นะครับ นครศรีธรรมราช กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ Express Train Number 86 from นครศรีธรรมราช to กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal ครับ ก็สำหรับขบวนนี้ครับ ก็จะวิ่งผ่านสถานีกุยบุรีไปเลยนะครับ ไม่จอดครับ ก็จังหวะที่ผมมาก็เฉียดฉิวมากนะครับ ตั้งกล้องแทบไม่ทันนะครับ เลยทันได้มาถ่ายแบบนะครับ เนี่ยตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งยังไม่สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อาศัยถ่ายคลิปจากโทรศัพท์เอาครับ ต่อมาครับก็ วันเดิมครับวันเดียวกันแต่เป็นช่วงบ่ายนะครับ 28 ธันวาคมครับ ก็เวลา บ่ายโมง 1 นาทีครับ ก็มาจ่ายตลาดเจอขบวน 40 ผ่านพอดีนะครับ ต่อมาครับก็ แวบมาอีกทีนะครับ เวลาบ่าย 2:19 นาทีครับ ที่สถานีทับสะแกนะครับ รอบนี้มีเวลาครับ ขึ้นมาเดินตรงชานชาลานะครับ ก็จังหวะรถจะมาพอดี ก็เป็นรถธรรมดานะครับ ขบวนที่ 255 ธนบุรีหลังสวนครับ เข้าจอดสถานีทับสะแกครับ Ordinary Train Number 255 from ธนบุรี to หลังสวน ครับ ก็รถจากทำการนะครับ เป็นอัสตอมหมายเลข 4228 ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ก็จะเห็นว่าพ่วงตู้โดยสารโอ้ยาว 9 ตู้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วผมเองก็อยากให้ขบวนนี้พ่วงประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ารู้สึกว่า 7 ตู้ก็ค่อนข้างคับแคบนะครับ ถ้าได้พ่วงยาวประมาณนี้ก็น่าจะกำลังดีครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็ในช่วงตอน Prachuap Kriri Khan ถึงชุมพรเนี่ย รถโดยสารนะครับที่จอดสถานีเอาที่ทับสะแกนี่เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ระดับสถานีอำเภอเองก็ตามนะครับ แต่ว่ามีรถขบวน ขาล่องใต้นะครับ ช่วงกลางวันแค่ขบวนเดียวนะครับที่จอด แล้วก็ขาขึ้นเหนือนะครับ เข้ากรุงเทพนะครับ ก็ขบวนเดียวอีกเช่นกันนะครับ ก็ทำให้ในช่วงกลางวันเนี่ยขบวนรถค่อนข้างน้อยน้อยถึงน้อยมากนะครับ ที่จะผ่านทางช่วงนี้ครับ ว่าแล้วนะครับก็ กำลังออกเดินทางต่อนะครับ และแน่นอนว่าผู้โดยสารที่ขึ้นลงขบวน รถขบวนนี้นะครับ ก็ พอตัวเลยนะครับ เนื่องจากเป็นรถโดยสารขบวนเดียวนะครับ ตลอดทั้งกลางวันนะครับที่จอดสถานีนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วมันคือขบวนรถหลักนะครับ ที่จะจอดในแต่ละวันนะครับ เป็น1ใน2ขบวนที่จอดครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อสู่ชุมพรสู่สถานีหลังสวนเป็นสถานีปลายทางต่อไปครับ ไปแล้วครับ แต่อย่างที่หลาย ๆ ท่านเห็นครับก็จะเห็นว่า ทางในช่วงตอนตรงนี้เป็นทางคู่แล้วนะครับฉะนั้นก็จะช่วย ลดระยะเวลานะครับในการเดินทาง ด้วยรถไฟนะครับพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากรถไฟในช่วงนี้สามารถ เดินทางวิ่งสวนกันได้แล้วนะครับไม่ต้องรอหลีกครับทำให้ช่วยประหยัดเวลาครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเอาคลิปมาฝากสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ